สวัสดีค่ะ วันนี้ นะคะ มาพบกับสิริณัช Channel อีกแล้ว ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมวันนี้มาแบบนี้ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆมาทำหอมกัน อันนี้เป็นการหารายได้พิเศษรายได้เสริมหลังจากเลิกงาน ปกติมีงานประจำทำเราก็เลิกงานกันได้ห้าโมงแล้วใช่ไหมคะ ก็มาทำอาชีพเสริมนิดนึง เสริมรายได้ เสริมเสริมรายได้ อาชีพเสริมอันเนี้ย เขามีให้มาทำเป็นประจำทุกเย็นนะคะ แล้วก็มาทำทุกเย็น มันก็ได้วันวันหนึ่ง ห้าโลสิบโลก็พอโอเคเป็นรายได้เสริมยามว่างงาน อาชีพนั้นก็คือ การทำหอม นี่ค่ะ มันอย่างนี้ โดยเบื้องต้น เอ่อ เราเรียกว่าเถ้าแก่ เขาจะเอาหอมมาส่งให้เรา เขาจะล้างมาเป็นมัดใหญ่ๆเลย นี่ มันจะมาเป็นสภาพนี้ แล้วเราก็จะมาลอกไอ้นี่ค่ะ ไอ้ที่ว่ามัน เหี่ยว มันย่น มัน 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 มันหัก มันไม่สวยอะออก เหมือนเขาเรียกมาเก็บทำความสะอาด อืม ให้มันเป็นต้นที่ขาว แล้วเราก็มาชั่งกิโล อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำหอม ซึ่งเถ้าแก่เขาจะเหมาหอมมาจากทาง แล้วแต่ว่าที่ไหน แต่หอมเนี่ยน่าจะมาจากเมืองกาญ ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะ มันจะมาแบบเปื้อนขี้ดิน คือเขาถอนออกมา จาก ไร่ มันก็จะเปื้อนดิน แล้วจะมารับจ้างล้าง พอล้างเสร็จปุ๊บ ไอการล้างอ่ะ มันล้างไม่เกลี้ยงอยู่แล้วแหละ เราก็จะมาลอกนี่ มาดึงไอเนี้ยค่ะ ที่เป็นใบเหลืองๆเสียๆเนี้ยออก ให้สวยให้ขาว แล้วเราก็จะทำการชั่งกิโล โดยเขาจะจำกัดมาให้เราทำชั่งกิโลละ มัดละหนึ่งโลนะคะ นี่มัดละหนึ่งโล เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนึ่งโลมันประมาณเท่าไหร่เนี่ยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยาก ถ้าทำใหม่ๆ จะแสบตานิดนึงนะคะ แต่อันนี้ทำมานานแล้วค่ะ รู้สึกว่าทำมาจำความได้ก็ตั้งแต่ปสามปสี่ ตอนนั้นทำกับยายกับตา นี่ เนี่ยค่ะ เราก็จะมานี่เลือก เอ่อ โดยปกติจะนั่งทำข้างนอกบ้าน แต่เผอิญวันนี้ฝนตกเลยต้องขออนุญาตเข้ามาในบ้าน มาทำในบ้าน อืม นี่ค่ะ นี่แล้วเราก็เนี่ยมาเด็ดไอยอดที่มันเหลืองๆออกเพื่อให้สวยงาม เราก็จะมาดึงออกให้มันขาวให้มันสวยงาม แล้วเราก็จะไปชั่ง ชั่งหนึ่งโล มัดละหนึ่งโล นี่ นี่ นี่ลอกออกมาแล้วเห็นไหมคะ นี่ ดูต้นที่ยังไม่ลอกเห็นไหมคะ มันจะสกปรก มันจะมีพวกเศษฟางเศษอะไรที่ทางชาวไร่เขาปลูกกัน นี่นี่นี่ เราก็มาดึง มาดึงไอ้ที่เสียเสียที่เน่าๆที่มันสกปรกออกที่ใบแห้งใบอะไรเนี่ยออก ลอกให้ขาว อืม นี่ค่ะ อืม เพื่อนๆคนไหนว่างแล้วเข้ามาชมกันนะคะ เข้ามาคุยกัน นี่ อืม อืม ชื่อ น้องซี อ๋อ น้องซีเบาโทรทัศน์ให้แม่หน่อยครับ อืม รีโมทอยู่ทางนี้ครับ อืม วันนี้นครปฐมฝนตกนะ เพื่อนๆอยู่ที่ไหนฝนตกกันบ้างไหม นี่ค่ะ อืม อืม นี่ไง เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยมันจะมาอย่างนี้ ดำ มีใบแห้งใบอะไรพวกเนี้ย เปลือกนอกอันไหนที่มันเสีย เราก็ดึงออกลอกออกให้มันขาว เป็นต้นหอมที่พวกเพื่อนๆไปซื้อตามท้องตลาดทั่วไปอะค่ะ อืม อืม นี่ค่ะ อืม แล้วเราก็นี่เอาใบที่มันออก เห็นไหมคะ นี่ อันนี้คือต้นที่ลอกแล้ว อืม แล้วเดี๋ยวเราเตาะไปเรื่อยๆ กะว่าให้ได้หนึ่งโล แล้วเราก็จะมาชั่ง อืม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนว่างเข้ามาชมกันได้นะคะ เข้ามาพูดคุยกัน อืม เป็นไงคะ เรามาดูกัน นี่ค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ เนี่ยเรามากะประมาณหนึ่งโล แต่เดี๋ยวเราต้องไปชั่งเพื่อความแน่นอนเพื่อความแม่นยำนะคะ น้องซียกกิโลให้แม่หน่อยครับ
ได้เลย
วางครับ โอเค นี่นะคะ นี่ลูกชาย นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ กิโล เนี่ยค่ะ เราก็จะมาทำการชั่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหมคะ เราจะเอาหนึ่งโล นะคะ เราก็ชักออก เราก็ดึงออก นี่ หนึ่งโลพอดี เป๊ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาต่อ แม่อันนี้เอาเท่าไหร่ชั่งเท่าไหร่โลหนึ่ง โลขีดหนึ่งอ่าไม่ใช่โลหนึ่งขีดไม่ใช่โลพอดีนะคะ ต้องหนึ่งโลกับหนึ่งขีดอ่ะเราต้องเอาเข้าใส่
แก่ด้วยนะเพราะกิโลกิโลห้าโล
เราต้องเอาใส่ใหม่เฮ้ ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่โทษทีค่ะโทษที
โลกี่ขึ้นละ
นี่หนึ่งโลกับหนึ่งขีดเห็นไหมคะนี่โอเค อ่านี่ค่ะ ประมาณนี้ แม่บอกว่าเอาโลครึ่งนี่ หนึ่งโลหนึ่งขีดนะคะโอเค นี่ ปื๊ด ค่ะ ปึ๊บ หลังจากที่เราเตาะแล้ว เราก็จะมาทำการมัดนะคะ นี่ นี่ค่ะหลังจากที่เราได้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะมามัดให้มันสวยงาม แต่ถึงเวลาเดี๋ยวแม่ค้าเขาก็ต้องไปแกะแบ่งขายอีกอยู่ดีก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมัดให้สวยงามทั้งๆที่ลอกใบเสียๆออกก็พอเพราะว่าเดี๋ยวยังไงแม่ค้าแม่ค้าเขาจะต้องไปแกะ แยกช่างขายอยู่แล้ว แบ่งขายแบ่งขาย นี่ค่ะ เราก็มัดทำการมัดเพื่อความสวยงาม อืม ถามว่า ทำวันหนึ่งได้เยอะไหม ก็อยู่ที่ว่า สภาพหอมเป็นยังไง มาเร็วมาช้าหอม ต้นใหญ่ไหม ต้นเล็กไหม หอมเน่าไหม หน้าฝนจะเจอหอมเน่านิดนึง เพราะว่าฝนมันตก แล้วก็น้ำท่วม น้ำขังไร่ น้ำขังไร่หอม นี่ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะดึง เพิ่งได้เปิด เอ่อ เพิ่งได้ทำการไลฟ์สด เป็นรอบนี้รอบที่สองนะคะ ก็ พูดไม่ค่อยเก่ง นี่ เป็นไงคะ เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะว่า หนึ่งโลที่ออกมาแล้วเป็นยังไง นี่ นี่ค่ะ เราต้องมัดออกมาเป็นแบบนี้ จากที่หอม ไหมคะ เนี่ย มาเงี้ยเราต้องมาลอกๆออก แล้วเราก็มาชั่งกิโลเพื่อมัดสวยแบบนี้ นี่ อันนี้ค่ะ เสร็จสับแล้วเรียบร้อย หนึ่งโล ห้าบาทค่ะ โลละห้าบาท เห็นไหมคะ นี่ เขาจ้างเราทำกิโลละห้าบาท ทำเสร็จเขาก็จ่ายเงินเลย มันก็ เป็นอาชีพเสริมได้ได้อย่างหนึ่งค่ะ นี่ ปึ๊บ เรียบร้อย หนึ่งโล เห็นไหมคะ นี่ เราต้องมาทำอย่างนี้ เราก็มาเก็บดูเก็บความเรียบร้อยนิดนึง ไม่ให้มันสกปรก นี่ค่ะ ถ้าเจอหอมนี้แม่ค้าแย่งกันเลย อืม อืม นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ตั้งรอลงมือทำต่อไป วันวันหนึ่งก็ห้าโลสิบโลแล้วแต่สภาพหอม แต่อย่างวันนี้หอมสวยน่าจะได้เยอะหน่อย แต่มาดึกค่ะ หอมมาดึกนิดนึง ก็นั่งทำ
ยิ้มด้วยเปื่อยเลยใส่รองเท้าเข้าบ้าน
นี่ค่ะ นั่งเตาะไปเรื่อยๆ เตาะจนเสร็จ เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะ เสร็จเมื่อไหร่ก็นอนเมื่อนั้น ถ้าอยากนอนเร็วก็ ทำเร็วๆ ถ้า ไม่รีบก็นู่นแหละค่ะ ห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วแต่หอม นี่ อืม เพื่อนๆคนไหนว่างเข้ามารับชมกันได้นะคะ เข้ามาพูดคุยกันเป็นเพื่อนกัน อันไหนถ้าใบมันเน่าเราก็เด็ดออก มันจะได้ไม่พาในมัดเน่า นี่ เด็ดออก นี่ค่ะ ถ้าเป็นหอมหน้าหนาว หอมจะสวยมาก ต้นใหญ่ น้ำหนักดี ได้ราคาดี หอมหน้าฝน ต้นเละ ต้นเน่า ก็ไปตามสภาพ น้ำขังไล่หอมดงหอม มันก็มีเน่ามีอะไร ก็จะทำยากนิดนึง ก็จะได้น้อยนิดนึงนะคะ อืม นี่ค่ะ อย่างใบเหลืองๆอย่างเงี้ย เนี่ย ยอดเหลืองๆ เราก็ดึงออก เด็ดออก นี่ค่ะ ทำให้สวยงาม ลอกให้เกลี้ยง อืม
ก็แล้วนั่งเลยวะ
เพื่อนๆคนไหนว่างเข้ามาดูไลฟ์สดกันได้นะคะ มาหารายได้เสริมกัน มาหารายได้เสริมกัน อืม บางคนเพื่อนๆบางคน ไม่เคยทำเลย ทำครั้งแรกๆเราจะรู้สึกแสบตามาก เหมือนเราหั่นหอมแดงอ่ะ มันเป็นหอมจำพวกเดียวกัน แสบตาเหมือนหั่นหอมแดงเลยค่ะ แต่ทำไปทำมาเราก็ชิน ชินกับมัน อืมอ๋อลืมแนะนำอีกอย่างหนึ่งตอนเราทำหอม นี่ค่ะ อุปกรณ์ ถุงมือนี่ ป้องกันการ จะเรียกว่ายังไง ยาเข้ามือบางทีมือเราเป็นแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ย ใส่ถุงมือไว้มันก็ช่วยได้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมยอดยอดมันเสียเหลืองๆเนี่ย นี่เราก็เด็ดออก เด็ดออกให้มันสะอาด เพื่อนๆคนไหนว่างเว้นจากการทำงานช่วงเวลาพักผ่อนมาคุยกันได้นะคะ ขอฝากช่อง สิริณัช Channel ไว้ด้วยนะ อืม ได้อีกหนึ่งโลแล้ว เราก็ชั่ง แล้วเราก็มัด ยังขาดอยู่นิดหน่อย ยังขาดอยู่นิดหน่อย ปกติเราจะนั่งทำกันข้างนอกนะคะ แต่เผอิญวันนี้ฝนตก เลยต้องขออนุญาตเข้ามาทำข้างในบ้าน ถ้ามันขาดยังไม่ครบโล เราก็ชั่งให้มันเต็มโล แล้วก็มามัด ทำวนไปอย่างเงี้ยค่ะ เรื่อยๆจนเสร็จ อืม
ครึ่งโลขีดครึ่ง
ไม่แน่ใจว่าเสียงคลิปนี้จะดังฟังชัดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเหมือนคลิปที่แล้วมีพี่ๆในที่เป็น เอ่อ เพื่อนกันใน YouTube อะค่ะ พี่แขกเสนอหน้ากับป้าแขกเขาบอกมาว่าเสียงเบา มันเผอิญเป็น เป็น เป็นการ ไลฟ์สดครั้งแรก มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย แนะนำกันมาได้ค่ะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเบาเสียงเบาอีกหรือเปล่า ได้ค่ะ โอเค ได้แล้ว เราก็มามัดเหมือนเดิม เราก็จะนำมันมามัดให้มันสวยงามเหมือนเดิม นี่ค่ะ เราก็เลือกต้นสวยๆ แต่งหน้าให้สวยงาม มัดออกมาให้สวยงาม เรียบร้อย ได้อีก ห้าบาท นี่ ค่ะ ก็นั่งทำไปเรื่อยๆ มาพูดคุยกันนะคะ มาคุยกัน มาสิเปิดพัดลมให้แม่หน่อย
เอ๊ะ เอาไปนี่เลย ทำไมอ่ะ
ช่วยฝากกดติดตาม ช่องสิริณัช Channel ไว้ให้ด้วยนะคะ
อยากให้ใส่แบบนี้ เยอะ ไม่น่าหัว อืมห้องนี้มันแก้ ทำไมมันมีกิโลอยู่ตรงนี้นี่เอง
เดี๋ยวยังไงรู้สึกว่าวันนี้ท้องฟ้าจะไม่ค่อยเป็นใจ ก็เดี๋ยวยังไงขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ดู แต่รอบหน้าเราจะไปไลฟ์สดทำอะไรกัน เดี๋ยวว่ากันอีกทีค่ะ บ๊ายบาย ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สำหรับให้ให้ช่องสิริณัช Channel ด้วยนะคะ